อังเปาว่าไงครับผมโอ้โหอังเปาก็ไม่มา อังเปาว่าไงดอกนี้เป็นทองครับผมนะทองต้องมาแล้วแบบนี้ได้ไว้มาสองตัวสวยงามกันไปเลย เรียบร้อยกันไปอีกเช่นเคยครับผมนะกับเงินรางวัล super mega หนึ่งร้อยห้าสิบครับผม
To hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
สวัสดีครับผมมาบอกกับผม ม้าม่วงสล็อตครับผมนะ จัดไปเลยผมกับทุนหนึ่งร้อยครับผมกับ Fortune OX นะจ๊ะ จัดไว้ผมเบียดเริ่มต้นที่สามเท่านั้นนะผมห้าสิบรอบเปิดได้สวย ไม่มีครับผมอ้าวโดดมาหรือเปล่าโดดไปแล้วครับผม เปิดมามีเป็นป้าตรัดหนึ่งตัว โอ้โหไม่ได้สักตัวเลยครับผม มาอีกเหมือนเคยนะครับผมนะป้าตรัดวนกลับมาไม่มี โอ้โหดูทรงน่าจะเงียบยาวๆนะจ๊ะ สรุปว่าไงโอ้โหเรียบร้อยดีผมจัดไปเลยแล้วกันนะผมคูณสี่ รับไปเลยครับผมกับเงินรางวัล super mega ครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบเบาเบา โอ้โหทองหลุดไปได้ไงผมหนึ่งตัว เช็ดเครไม่มีครับผมอ้าวทองจันไปสวยงามกันเป็นเลยครับผม มาแน่นอนนะผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตเก้าสรีบนะจ๊ะ ริวริวริว โดดไปอีกแล้วครับผม ปาตรัดเหมือนเคยครับผมนะยังไม่มี ยังไม่มีครับผมโอ้โหเรียบร้อยดีดูทรง เชดจัดไปเลยแล้วกันนะผมนะกับปาตรัดเช่นเคย โอ้โหตรงเงินว่าไงอ้าวไม่มี อือจัดไปเลยครับผมนะปาตรัดไปอีกแล้วครับผมโอ้โหได้สองตัวกลาง เงียบกันไปครับผมเงียบกันไปยาวๆ อ้าวยังมีสิทธิ์ลุ้นส้มครับผม โอ้โห สวยงามกันไปเลยครับผมนะกับส้มคูณสิบเช่นเคยครับผมจัดไปเลยแล้วกันนะผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตหรือเปล่าโอ้โหเงินรางวัลซูเปอร์ เมกาครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ ยังมีลุ้นต่อเป็นปลาทรัดครับผมเนี่ยได้หรือเปล่าโอ้โหได้เฉยเลย จัดไปครับผมนะกับเงินรางวัล ก้อนโต โอ้โหเก้าสิบสวยงาม ไม่มี อ้าวยังโดดไปเหมือนเคย เชดเครยังมีผมนะของเงินสวยงามแบบนี้ อังเปาว่าไงครับผมโอ้โหอังเปาก็ไม่มา อังเปาว่าไงดอกนี้เป็นทองครับผมนะทองต้องมาแล้วแบบนี้ได้ไว้มาสองตัวสวยงามกันไปเลย เรียบร้อยกันไปอีกเช่นเคยครับผมนะกับเงินรางวัล super mega หนึ่งร้อยห้าสิบครับผม ไหลไปต่อเนื่องครับผมโดดไปสวยๆ พระทาเจียนเคยครับผมนะโอ้โห เชดปลาทัดจัดมา ดูทรงคงใจแห้งหรือเปล่าผมอังเปาว่าไงแบบนี้โอ้โหไม่มายังได้ทองกลับไปครับผมสวยงามกันไปเลย เรียบร้อยดีครับผมนะกับเงินรางวัล super mega ผมทองสวยงามกันไปตามตราบกัน โอ้โหจัดไปครับผมนะปลาตัดกับส้ม ยังครับผมยังยังยังไม่มา โอ้โหไม่มา ไม่มาเลย ชีสจัดไว้ผมอ้างเปากับกล่องเงินเบาเบา เรียบร้อยดีผมนะครับเงินรางวัลก้อนโตเจ็ดสิบแปด โอ้โหอะไรกันมา เจ็ดเค โอ้โหอะไรครับเนี่ยอ้าวจัดไปเลยแล้วกันนะผมโดดไปเลย เรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยดี อ้าวดอกนี้เป็นกล่องเงินนะผมนะกล่องเงินว่าไงขอเต็มเต็มหน่อยเพื่อนโอ้โหไม่ได้ครับผม ไม่เป็นไรผมยังมีซีดลุ้นอังเปา โอ้โหอังเปาก็วืดครับผม วืดกันไปจัดไปแน่นอนครับผมส้มคูณสิบแบบนี้โอ้โห หายไปเหมือนกันนะจ๊ะ ตรองว่าไงครับผมเรียบร้อยดีผมกับวายสามตัว เจ็ดครีจัดใหม่เช่นเคยผมนะครับเงินรางวัล super mega ครับผม โอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบ เอาเจ็ดเค เจ็ดเค อืมส้มไม่มีเลยสักตัว เทศอะไรกันวะ อ้าวทองจัดไป เรียบร้อยดีผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตเก้าสิบเบาๆ ก่อนคิวเลย เออครับผมโอ้โหแห้งกันเป็นเลยครับผมนะผมอีกขอจบไว้ซ้ำนี่ก็ว่ากันไม่งดนะจากไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ